เพราะความสวยทำให้เธอต้องตายทั้งเป็น
อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเคล็ดลับที่ใหม่หน้าใสเนี่ยเพราะว่าอะไร นี่ตัวนี้เลย พอใช้แล้วเนี่ยหน้าใสเร็วมากแล้วจุดด่างดำจางเร็วมากเลยค่ะเพราะว่า
ฉันคือตัวจริงเรื่องครีมออนไลน์ และเป็นกูรูเรื่องของการดูแลตัวเองเลยก็ว่าได้ ครีมพวกนี้ทำให้คุณสวยขึ้นได้เร็วจริงๆนะ แค่ 3-7 วันก็รู้เรื่องแล้ว สวยเร็ว ขาวเร็ว
นี่มันครีมอะไรเนี่ย รู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันชุ่มชื้นมากเลยแล้วเหมือนกับว่า
ครีมพวกนี้นอกจากราคาไม่แพงแล้วมันยังช่วยทำให้คุณมั่นใจได้เร็วขึ้น
ครีมบำรุงผิวหน้าสำหรับผิวที่เป็นสิว
บางตัวทากลางคืนเช้ามาก็เห็นผลแล้ว ยิ่งทายิ่งมั่นใจ ยิ่งรู้สึกดี แต่ มันเพิ่งเริ่มต้น สุดท้าย ทุกอย่างมันก็หยุดไม่อยู่ และพังลงในที่สุด
นี่มันครีมอะไรเนี่ย
ทุกครั้งที่ได้เห็น ทุกครั้งที่ได้อ่าน เมื่อมีคนพูดถึงหน้าฉัน มันคือการตอกย้ำซ้ำๆ ถึงความที่ไม่รู้อะไรเลย
ผิวหน้าของคุณไหมคืออาการผิวหน้าติดสารอันตราย เป็นการสะสมจากการใช้มาเป็นเวลานานโดยที่เราไม่รู้ตัว สารอันตรายต่อผิวหน้าที่ครีมหลาย ๆ แบรนด์เขาใส่เอาไว้แล้วไม่ได้บอกเราก็คือกลุ่มพวกสเตียรอยด์เมื่อใช้สเตียรอยด์ติดต่อกันเป็นเวลานาน
ยังทำให้หน้าของเราผิวของเราเนี่ย sensitive แล้วก็บอบบาง จนไม่สามารถใช้ครีมอะไรได้อีก
ไฮโดรควิโนนและปรอทจะทำให้ผิวไวต่อแสงได้ง่าย เกิดผิวคล้ำและฝ้าถาวร เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งผิวหนัง
และสารตะกั่วเนี่ยคืออีกหนึ่งสารที่รุนแรงมากเลยครับ
เพราะเมื่อถูกดูดซึมเข้าร่างกาย เม็ดเลือดแดงจะถูกทำลายเร็วขึ้น มีผลต่อระบบประสาททั่วทั้งร่างกาย
วิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือต้องหยุดใช้ครีมพวกนี้เพราะมันมีสรรพคุณต่างๆที่เขา
แต่คุณไหมอย่าเพิ่งกลัวการดูแลตัวเองนะครับ เพราะผิวหน้าของคุณไหมยังสามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ แต่ต้องใช้เวลาและการดูแลที่เข้าใจจากธรรมชาติจริงๆครับ Mediral คือเซรั่มที่เป็นมิตรต่อผิวหน้าอย่างแท้จริงครับ
เพราะเขาใช้สารสกัดธรรมชาติ 100% ไม่มีเคมีตั้งแต่กระบวนการปลูกและการผลิต
ด้วยความที่เป็นออร์แกนิก 100% จึงไม่มีการใส่สารกันเสีย พาราเบนหรือแม้กระทั่งแอลกอฮอล์ ที่สำคัญคือ Mediral ได้รับการรับรองจาก Dermscan Asia ซึ่งการันตีว่าเป็นสูตรอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่ายในระดับ hypoallergenic เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว ด้วยความที่ Mediral เขาเกิดมาแบบออร์แกนิก อยากให้เข้าใจว่าเวลาและความเข้าใจคือสิ่งสำคัญสำหรับการดูแลผิวของเราครับ
เพราะครีมแบบออร์แกนิกเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราสวยเร็วสวยไวแบบโฆษณาครีมอื่นๆ แต่มันทำให้ผิวหน้าของเราปลอดภัยและดีขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือเรียกว่าเราสวยในแบบที่เรารู้จักผิวของเราเองมากกว่าครับ
และความมั่นใจที่ถูกทำลาย ก็ค่อยๆกลับมาอีกครั้ง ในแบบที่เราเข้าใจมากขึ้น เพราะผิวที่สวยจากธรรมชาติ คือสิ่งที่ดีที่สุด
Mediral สกินแคร์ออร์แกนิกที่แพทย์ผิวหนังแนะนำ